อดใจไม่ไหวเห็นพอกินเหนื่อย นั่งเรียบร้อยจ้ะ เหนื่อยอะลูก เหนื่อยนั่งจ้อง <laughs> โอ้น่าสงสารจังพอไม่ใช่ว่าได้เดี๋ยวพอทำไม แน่ แน่ พอก็เหนื่อยพอไม่กินข้าวที่วันนี้พอทำงานฟิบนอนห้องทั้งวันฟิบไม่ใช่ทำงานนี่ เออเออโอเคโอเคฟิบเหนื่อยกันเหนื่อยโอเค พอไม่เหนื่อยไหม ฟิบมันเหนื่อยนอนห้องจนเหนื่อย เออ เลยเลย ห้าว บายตาย เหนื่อยลูก ฮะ เหนื่อยนะไม่เหนื่อยปื้อ เฟบ กินเหนื่อยมากลูก เหนื่อย เห็นพอกินก่อนเห็นพอกินเอากินก่อนนะเหนื่อยเหนื่อย พอกินรอหนุ่ยอะ ใช่ไหม เอา เนื้อตั้งเพน่าอร่อยจังเว้ย หอมจังเว้ย มีกินชัดก็กินน้ำมั่วคำลูก อืม เนื้อตั้งเพเว้ยยี่ห้อนี้เว้ย มันหอมจังน่ากินจัง ข้าวร้อนๆน่าอร่อยเว้ย ซับใส่ไข่เจียวกันน่าอร่อยนี่ พอกินกันดิ ไม่ให้กิน เฟบ ไม่เร่งแล้วเนี่ยเอาตาฟิบเบอร์ ใจเย็นเย็น เฟบลูก กินกันได้ไหมพอกินกันได้ไหม ฮะ พอกินกันได้ไหม เฟบไม่ได้เว้ย ขี้ชิดเว้ย ตังก็ไม่ใช่ตังเองนี่ คนซื้อไม่ได้กินคนกินไม่ได้เจอ ใจเย็นเย็นลูกใจเย็นเย็นพอมาแยงไหม เคี้ยวให้ดีเดี๋ยวก็อ้วกมาแล้วเคี้ยวไม่ดี ทอดกลืนทอดกลืนเดี๋ยวก็อ้วกแตก พอบอกว่าพรื้ฟิบ เคี้ยวดีๆแค่ไปไหนอะลูก อ้วกแตกแล้วเดี๋ยวก็ ใจเย็นๆนะมันไม่มดไหมมันไม่รูดมันมันไม่ระเฮ้ยลูก แล้วติดคอแล้วอ้วกแตกตึง ร้อยวันเหนื่อยไม่รู้ มาพอ